รัฐบาลบริหารประเทศตั้งแต่เดือน กันยาเนี่ยแถลงนโยบายเดือนกันยา
อืม
จริงๆก่อนกันยาด้วยซ้ำไป
ครับ
เรื่องแรกที่มีการพูดถึงและมีการแถลงและก็ออกเป็นยุทธศาสตร์ยุทธการขึ้นมามาตรการคือเรื่องหนี้ฮะ
อืม ครับ
ประชุมคุยกัน 2-3 รอบแต่ช่วงหลังหายไประยะหนึ่ง
อืม
แต่บอกว่าเป็นเรื่องแรกๆคือทุกฝ่ายก็รู้ว่าถ้าแก้เรื่องหนี้ครัวเรือนไม่สำเร็จเนี่ยอัดฉีดเงินเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ฟื้นนะและปัญหาสังคมก็จะเกิดขึ้นมากมาย
ช่วงวิกฤตโควิด3 ปี 4 ปี
ครับ
ประเทศไทยมีขนาดเศรษฐกิจและปริมาณเม็ดเงินในประเทศหดตัวลงอย่างน้อย 2.6 ถึง 3 ล้านล้านบาทครับเงินหายไปจากระบบคนจนลงครับ
ใช่ครับ
แต่ในขณะที่อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศเราตกต่ำมาอย่างต่อเนื่องนี่ปี 63 ติดลบ
ปี 63พอฟังขึ้นเพราะเราเผชิญกับโลกในสิ่งที่ไม่คาดการมาก่อนโควิดครับแล้วก็โตมาตอนปี 64พอโควิดคลี่คลายก็ขึ้นมาหน่อยปี
ครับ
65 บวกมา
ก็ขึ้นมาหน่อย
2.5% แต่ไม่ใช่ ศักยภาพที่ควรจะเป็นของประเทศไทยนะเพราะศักยภาพ GDP ที่ควรจะเป็นต้องมากกว่า 3.5 นะ
ครับ
แล้วก็พอปีที่แล้วก็สภาพัฒน์แถลงตัวเลขอย่างเป็นทางการมาแล้วโตแค่
1 9ต่ำเตี้ยเลี่ยดินครับปีนี้
1.9% และ ปีนี้คาดการณ์กันว่าจะอยู่ที่ 2.2 2.5 2.7 อยู่ประมาณนี้แหละครับ
อันนี้สภาพัฒน์ประเมินครับขณะที่ทางต่างประเทศเขาก็ประเมินประเทศไทยเหมือนกันนี่ทางธนาคารโลกประเมิน
ครับ
ว่าปี 2567 เนี่ย
ครับ
เศรษฐกิจของประเทศไทยนะจะเติบโตได้ แค่ 2.8
ก็ถือว่าต่ำอยู่
ต่ำอยู่มากนี่อินโดปาไป 4.9 มาเลเซีย 4.3 ไอ้ฟิลิปปินส์ 5.8 เวียดนาม 5.5 กัมพูชา 5.8 ลาว 4% เมียนมาเท่านั้นที่ต่ำกว่าไทยครับ
อิน โดกับเวียดนามน่าสนใจพี่โอในแง่ของเราจะมองแค่ growth อย่างเดียวในแง่ของศักยภาพของประเทศเขาเป็นที่น่าสนใจในการลงทุน
นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศไทยครับ
ครับ
ตอนนี้ล่าสุดสดๆร้อนๆข้อมูลออกมาบอกว่าประเทศไทยคนในประเทศกำลังสลบสลายกันทุกคนครับ
ครับ
เพราะหนี้ท่วมหัวครับนี่คือตัวเลขหนี้ของครัวเรือนไทย
ล่าสุด
เฉลี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 91.3% สูงกว่ามาตรฐานสากลอยู่เท่าไหร่พี่วี
80เหรอโอ้นี่ขึ้นไป
80% ครับ
91.3 GDP แล้วนะ
ใช่เชื่อหรือไม่ว่าหนี้ครัวเรือนไทยทั้งหมดตอนนี้มีอยู่
ครับ
16.3 ล้านล้านครับ
ที่น่าสนใจก็ใน 16.3 ล้านล้านที่เป็นหนี้ครัวเรือนเนี่ย 28% ครับของหนี้ครัวเรือนเป็นการกู้ไปกินไปใช้ คือกู้แล้วไปใช้โอ
ใช่แปลความง่ายๆคือการอุปโภคบริโภคคือการกู้ยืมเงินเอารายได้ในอนาคต
มาผ่อนจ่าย
มาผ่อนจ่ายมาเก็บกิน
กู้เงินไปกินไปใช้อุปโภคบริโภคเอารายได้ในอนาคตมาผ่อนจ่าย
อันนี้ดูอีกนะ
ต่อไป
นอกจากนั้นร้ายกว่านั้นหนี้ทั้งหมดในนั้นตรวจสอบพบว่ามีหนี้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ปล่อยกู้ให้กับบรรดาสมาชิกเติบโตไปถึง 2.3 ล้านล้านบาทครับ
โอ้แสดงว่ากู้ผ่านออมทรัพย์
ในจำนวนนี้8 แสนล้านเป็นการปล่อยกู้ให้กับกลุ่มอาชีพครูบุคลากรทางการศึกษาและถูกหักค่าใช้จ่ายจนเหลือเงินแค่ไม่ถึง 30% ต่อคนครับ
นอกจากนั้นหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระบบของเครดิตบูโร
อันนี้ตัวเลขนะ
อันนี้ก็พูดถึงกันเยอะนะ 13.6 ล้านล้าน โดยไม่ได้นำหนี้ที่ให้กู้โดยสหกรณ์ออมทรัพย์และหนี้กยศมารวมหนี้ บ้านเติบโตในไตรมาสที่
ครับ
1 3.8% หนี้รถยนต์ติดลบ 1.5%
นี่ หนี้บ้านนะเติบโตทั้งหมด 3.8 หนี้รถยนต์เติบโตไป
ติดลบ
ลบไป 1.5% ครับอันนี้ของครัวเรือนที่ติดเครดิตบูโรนะ
ครับ
เอามาดูนี่
หนี้ธุรกิจเอาไปใช้เป็น OD
เปิดวงเงินโอดี
นะ ติดลบ 5.7% เหรอ
ไม่ขยายตัวเลย
โอ้
โอดีไม่มีแสดงว่า
ไม่มีการกู้เลย
ธุรกิจไม่มีเงินกู้ถูกดึงเงิน
โอ้เลย
สลบสลายกันหมดครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นข้อมูลจากคุณสุรพล โอภาสเสถียรครับ
เครดิตบูโร
เครดิตบูโรบอกว่ายังไงรู้ไหมหนี้เสียตอนนี้ในไตรมาสหนึ่งทะลักเพิ่มขึ้นมา 1.09 ล้านล้านครับ อุ้ยตกใจตายเลย และเป็นหนี้เสียอยู่ที่ทะลักขึ้นมาเนี่ย
นี่
เพิ่มขึ้นเท่าไหร่พี่วี
15% ในหนี้รถยนต์บ้านเป็นตัวหลักเลย
โอ้โหตกใจเลยและร้ายกว่านั้นหนี้เสียของรถยนต์เติบโตขึ้นมาเท่าไหร่
โอ้32เนี่ยเปอร์เซ็นต์บ้านอีก 18โอ้โห32กับ
หนี้เสียบ้านเติบโตขึ้นเท่าไหร่
18%
นี่ยังไม่นับบัตรเครดิตนะครับเป็นบัตรเครดิตที่พูดง่ายๆคนถือครองบัตรเครดิตเนี่ยไปลูดเงินเข้ามาใช้ลูดของเข้ามาใช้จ่ายแต่ไม่มีเงินชำระเขาครับ
ครับ
นี่ตัวปัญหาหนึ่งคราวนี้เรามาดูไส้ในนะนี่พี่วี
อ๋อที่บอกนี่เมื่อกี้1 ล้านล้านขึ้นมา
นี่สินเชื่อนะ
ครับ
ที่ปล่อยกู้คุณดูดิ Housing Loan quarter หนึ่งของปีที่แล้วนะ 4.8 ล้านล้าน quarter นี้
ครับ
5 ล้านล้านโตขึ้นมา 3.8 สินเชื่อรถยนต์ 2.6 อันนี้ลดลงเมื่อกี้ที่บอกว่าไอ้ลบ 1.5 นะที่เหลือ credit card พี่วีดูดิจาก 503,000 เป็น 505,000 โตขึ้น 3.2 ครับแต่ตัวเลขทั้งหมดที่โตขึ้นอ่ะมันบอกว่ามันกำลังจะเสียครับ
ครับ
หนี้เสียเหล่านี้กำลังทะลักถล่มทลายถาโถมใส่คนไทยครับรัฐบาลจะเอายังไงไม่มีใครรู้
อ่ะ
รู้เพียงแต่ว่าตอนนี้ผู้คนหมดแรงครับ
ในไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับหนี้เสียเกิดขึ้นที่บอก 1.09 ล้านล้านเติบโต 14.9%
โอ้ยปีต่อปีนะพี่วี
อันนี้สูงมากนะ
คุณดูหนี้เสียมันเกิดขึ้นแล้วมันโตขึ้นนะ
นี่รถยนต์มาเป็นอันดับหนึ่ง
ทั้งหมดเท่าไหร่
2.4 แสนล้านเติบโต 32%
นี่คือหนี้เสียนะ
หนี้บ้านเมื่อกี้
หนี้บ้าน 1.9 แสนล้านเติบโตขึ้นเท่าไหร่
18
18% ครับ
ครับ
ตอนนี้เขาพยายามที่จะปรับโครงสร้างหนี้ยืดหนี้ออกไปให้ผ่อนให้สอดคล้องกับรายรับแต่มันยังดับปัญหาหนี้ไม่สนิทครับ
ครับ
ต่อมาสินเชื่อส่วนบุคคลเขาเรียกว่า P-loan ครับเงินกู้ด่วนนะ
ครับ
ยอดหนี้ตอนนี้เติบโตขึ้นมาเป็น 2.6 แสนล้านครับเป็นหนี้เสียนะ ขยายตัว 12% ครับ
ครับ
หนี้บัตรเครดิตเติบโตขึ้นเท่าไหร่คุณรู้ไหม
14.6
14.6% ครับ สถานะตอนนี้บอกได้เลยสภาวะเศรษฐกิจของคนเป็นหนี้และเศรษฐกิจของประเทศลางไม่ดีครับ
<laughs> นี่เชื่อ ดูลางคือสัญญาณนั่นเองฮะสัญญาณของหนี้ครัวเรือนสัญญาณของประเทศไม่ดีเลยฮะ
นี่ข้อมูลตรงๆตรงๆนะคือหนี้ นะ Special Mention คือหนี้จัดชั้นที่ยังไม่เป็นหนี้ศูนย์แต่เป็นหนี้จับตามองเป็นพิเศษเพราะค้าง1เดือนถึง3เดือนยังไม่ถึง3 เดือน
ยัง คือยังไม่เป็น NPL เนี่ยหนี้เสียเขานับ3เดือนขึ้นไปแต่นี้คือจับตาเป็นพิเศษ
จับตาเป็นพิเศษกำลังจะเสียค้างเดือนหนึ่งค้าง2เดือนยังไม่ถึง3เดือนไปชำระหนี้เป็นแบบนี้ครับดู
1 ถึง 3 เดือน quarter หนึ่ง
quarter หนึ่งขยายตัวเท่าไหร่พี่วี
7.3 นะโอ้โหนี่
ตายเลยอ่ะ
7.3 กำลังจะเป็นหนี้เสียเหรอ
ใช่
โอ้โหนี่ลางไม่ดีแล้ว
มาดูเลยนะ
ใน 7.3 มาจากไหนบ้าง
หนี้บ้าน 1.8 แสนล้านเพิ่มขึ้นเท่าไหร่พี่วี
โอ้นี่เพิ่มขึ้น 15% เลย
ค้าง1เดือน2เดือนยังไม่ถึง3เดือน
นี่บ้านนะ
1.8 แสนล้าน หนี้รถยนต์
นี่รถยนต์2แสนล้านบาทเติบโต 7% ฮะตรงนี้ 7% กำลังจะเป็นหนี้เสียหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่รู้นะหนี้บัตรเครดิต 1.17 หมื่นล้านบาทโต 32% โอกาส
หนี้บัตรเครดิตนะพี่วี
ถ้าดูนี่คือหนี้บัตรเครดิตโอกาสเป็นหนี้เสียฮะ
เขาบอกว่าตัวหนี้บัตรเครดิตที่มันเป็นหนี้ที่จับตามองเป็นพิเศษเพราะครั้ง1เดือนครั้ง2เดือนยังไม่ถึง3เดือนนะเกิดขึ้นจากมาตรการของแบงก์ชาติ
32% ครับ นี่เลยนะ
ที่ขยายเพดานการชำระขั้นต่ำจากเดิม
5% เป็น 8% เหรอ
ใช่
อ๋อส่งผลโดยตรงโดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิต
ใช่ครับ
โอ้โหนี่
โอ้โหนี่ลางไม่ดีครับ
ครับ
หนี้ตัวนี้มันมาจากไหนตัวเลขธนาคารแห่งประเทศไทยนี่แหละนี่
นี่
ผมไม่ดู NPL นะ ผมพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ย
NPL
Special Mention Loan เนี่ย
นี่ SM
Housing Loan พี่วีโน่นโตขึ้นไปเท่าไหร่ 15%
Housing Loan นี่ 15%
นี่ credit card โตไปไหน
Credit Card
32% โอ้
32% ที่แดงๆตัวแดงๆฮะ
เห็นแล้วตกใจครับเป็นข้อมูลที่บอกว่าประชาชนคนไทยตอนนี้เจอภาระหนี้เสียและสิ่งหนึ่งที่สะท้อนออกมา
ครับ
ยอดปฏิเสธสินเชื่อบ้านถล่มทลาย 70 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากเดิม 50% สำหรับบ้านราคาต่ำกว่า 3 ล้าน
ครับ
3-5 ล้านเดิม 40 ตอนนี้เป็น 50% ครับ
ยอดปฏิเสธ
ยอดปฏิเสธพี่วีดูสิ
นี่จากเดิม 50เป็น70
โอ้
3 ล้านถึง 5 ล้านยอดปฏิเสธ40เป็น50มากกว่า 5 ล้านเนี่ยจาก30เป็น40นะ
นี่รถอีกรถใหม่เนี่ยเดิม ปฏิเสธสินเชื่อ 15% ตอนนี้ 20 รถเก่าเดิม
ครับรถเก่า
20% เป็นเท่าไหร่
30
มันบ่งบอกอะไรเราครับบ่งบอกว่าคนไทยตอนนี้เจอภาวะอยู่เรื่องหนึ่ง เงินในกระเป๋าไม่พอใช้หนี้ที่เป็นดินพอกหางหมูน่ะนับวันพอกพูนทวีครับ
แน่นอนครับการที่จะแก้ปัญหาหนี้ท่วมหัวเอาตัวให้รอดนั้นรัฐบาลต้องบูรณาการหลายเรื่องบวกกับทั้งปรับโครงสร้างหนี้จัดการเรื่องข้อกฎหมายเรื่องเพิ่มรายได้นี่คือพันธกิจสำคัญของรัฐบาลและของ ประเทศไทยครับ